สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับเราช่อง Design Family ช่วง DIY BY DAD นะครับ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะ ขอสั้นๆ ก็คือว่า เผอิญเนี่ยวันนี้มาทำคลิปเพราะว่าพัดลมเพิ่งจะเสีย แต่ว่ามันไม่ได้เสียอะไรมากครับ เนื่องจากว่าพัดลมเนี่ยเวลาเราเปิดเนี่ยแรงมันไม่มีมันเอื่อยๆมากๆนะครับ ซึ่งเหตุผลที่มันเอื่อยเนี่ยมันก็เกิดจากตัวนี้ครับ ตัวนี้มันหมดอายุครับ นะครับ ตัวนี้มันเป็นประหนึ่งเหมือนถ่านก้อนหนึ่งอะประมาณนี้นะครับ มันเป็นฟิวส์เหมือนกัน มันเริ่มไม่มีแรงแล้วก็คือจากตัวนี้ ทีนี้หลักการในการเปลี่ยนของมันเนี่ยเราไม่ควรเปลี่ยนเกินตรงนี้เยอะนะครับ อย่าง สี่ร้อย ก็เป็น สี่ร้อยห้าสิบ หรือเป็นไม่เกิน ห้าร้อย นะครับ แต่ให้ดีก็เอาแค่ สี่ร้อยห้าสิบ ก็พอครับ เพิ่มอีก ห้าสิบ เพราะว่าเดี๋ยวแรงเกินเนี่ยพัดลมทำงานหนักก็จะทำให้ฟิวส์อีกตัวหนึ่งขาด ซึ่งฟิวส์ขาดเนี่ย มันมีฟิวส์นะ เพื่อนๆหลายๆคนไม่รู้ว่าพัดลมมีฟิวส์ ฟิวส์มันจะอยู่ด้านในตรงด้านนี้ ก็คือทำคลิปไว้ตรงนี้แล้วลองกลับเข้าไปดูได้นะครับว่าถ้าตรงนี้ไม่ได้มีปัญหากดพัดลมแล้วไม่ติดเลยเสียบปลั๊กแล้วไม่ติดเลยเนี่ยแล้วก็เช็คแล้วตัวนี้ไม่มีปัญหาเนี่ยนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ไปดูในคลิปเลยว่าวิธีเปลี่ยนฟิวส์พัดลมเปลี่ยนยังไงนะครับ เพราะว่าฟิวส์ตัวเนี้ยมันขาดฟิวส์มันขาดเนื่องจากว่าพัดลมทำงานหนักแล้วมันร้อนเปิดทั้งวันอย่างเงี้ยมันมีองศาที่มันกำหนดไว้อย่างเช่น ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา สองร้อย องศาอะไรประมาณเนี้ยในเดี๋ยวเรามาดูฟิวส์พัดลมนะฟิวส์พัดลมก็หน้าตาจะเป็นประมาณนี้เห็นไหมเนี่ยตัวเล็กๆประมาณนี้นะ มันก็จะมีเบอร์เทียบเคียงนะ เราซื้อเราก็ต้องดูก่อนนะ มันมีกี่ ร้อยองศา กี่ฟารัดอะไรเงี้ยนะครับ ก็ซื้อให้เท่าของเดิม อย่าซื้อเยอะกว่าของเดิมนะ หมายถึงว่าอย่าซื้อในปริมาณที่องศาเยอะ เพราะว่าเวลามันทนความร้อนไม่ไหวเนี่ย ฟิวส์ตัวนี้มันจะขาด พัดลมก็จะไม่ได้เกิดการเสียหาย เราก็แค่เปลี่ยนฟิวส์อย่างเดียวนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเราใส่ฟิวส์ที่เบอร์ใหญ่กว่าสูงกว่าอย่างเงี้ย คือไปไปมาเนี่ยคือตัวฟิวส์มันไม่ขาดแต่มอเตอร์มันจะไหม้ซะก่อนนะครับ ดูตามคลิปที่เคยทำไปกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเปลี่ยนตัวนี้กันครับ ตัวนี้มีปัญหาแต่ฟิวส์ไม่ได้ขาดนะครับ ไป เดี๋ยวเราเปลี่ยนไอ้ตัวนี้กัน ก็บักกีออกแล้วเปลี่ยนใหม่ ซึ่งตัวนี้มีขายนะครับ ตามร้านอมรนะครับ แล้วก็ร้านเครื่องใช้ไฟฟ้านะ หรือร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นพวกพัดลมอะไรพัดลมอะไรเงี้ย ก็ไปหาซื้อได้นะครับ ตัวไม่กี่สิบบาทนะครับ เอามาเปลี่ยนตัวนี้ได้เลย โอเค ไป เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกัน เดี๋ยวคุณพ่อจะเปิดให้ดูว่าอาการมันเป็นไง นี่นะ เสียบปลั๊ก นี่นะ เสียบ ตอนนี้เสียบปลั๊กแล้วนะ แล้วเปิดเบอร์หนึ่ง เปิดเบอร์หนึ่ง ปึ๊บ ดูพัดลมมันหมุนดิ ค่อยๆ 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 ดู เอื่อยมาก ซึ่งไม่มีความแรงของพัดลมเลย นะครับ มันเอื่อย แต่เปิดเบอร์อื่นก็แรงขึ้นนะ แต่มันก็ไม่ได้แรงแบบเย็นอะเนี่ย ก็แรงแต่ไม่ได้เย็น มันเอื่อยๆ นะ เอื่อยๆ มากๆนะครับ และเอื่อยๆ ไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะจะดับไปเองเลยนะครับ ด้วยตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวนี้กัน ก็เดี๋ยวเราจะกรีดตรงนี้ออกก่อน เพื่อ ให้เห็น รอยเดิมมัน อย่าฝืนใช้นะครับเดี๋ยวพัดลมอาจจะไฟเข้าตลอดเวลาแล้วมันไม่หมุนแล้วเนี่ยอาจจะทำให้เกิดเพลิงไหม้ได้นะ ก็พยายามสำรวจนิดนึง แต่ตัวนี้ก็ใช้มานานแล้วแล้วก็เริ่มออกอาการมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะครับแต่ว่ามันก็ยังใช้ได้อยู่ก็เลยใช้มาสักพักหนึ่ง เมื่อวานนี้คุณแม่ก็แจ้งมาว่ามัน มันไม่หมุนแล้วมันหมุนช้าแล้วอยู่ดีก็ดับไปเองนะครับ ตอนนี้ก็คือลองเช็คดูว่าอาการเบื้องต้นเนี่ยมันยังเปิดได้แสดงว่าฟิวไม่ขาดนะครับแต่ตัวนี้น่าจะอ่อนแรงละ เดี๋ยวเราก็มาเกี่ยวตัวนี้ออก เดี๋ยวเราก็เอาตัวนี้นะตัวนี้มันก็จะเป็น สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์นะ ก็ประมาณ ห้าสิบหกสิบ เฮิร์ตซ์อะไรเนี่ยนะครับก็ เอาตัวนี้เปลี่ยนแทนนะครับ เดี๋ยวเราก็บักกีไปนะครับก็คือแดงคือข้างขวาดำคือข้างซ้ายนะครับ
Tell me what you are going through. Tell me what you are gonna do. Tell me what you are going through. Tell me what you are gonna do.
นี่นะเราก็บักกีเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราลอง เปิดดูว่ามัน หมุนแรงขึ้นไหมเอาแค่เบอร์หนึ่งก็จะเห็นผลเลยแหละว่ามันแรงขึ้นไหมนะ แต่เดี๋ยวเราต้อง ล็อกอันนี้ก่อนนะ มัน โอเคเราก็บักกีเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราลองเสียบปลั๊กแล้วเราลองดูว่ามันจะแรงขึ้นแค่ไหนเพราะว่า อันเนี้ยมันมันเป็นตัวทำให้พัดลมหมุนเร็วหมุนช้านะ คุณพ่อก็เรียกไม่ถูกว่าเรียกอะไรไม่ใช่ช่างไฟ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะหมุนเร็วขึ้นไหมเดี๋ยวให้ดู ตัวเนี้ยมันเป็นเรื่องของความเร็วของรอบเร็วมากเร็วน้อยหรืออะไรเงี้ยมันก็เป็นฟิวตัวหนึ่งแล้วก็อยู่ในนี้ก็มีฟิวตัวหนึ่ง เกเสียบปลั๊กแล้วนะเดี๋ยวเราดูว่าเบอร์หนึ่งมันจะแรงขึ้นไหมกดเบอร์หนึ่ง ฮะ มาเลยไม่ใช่รอบเอื่อยๆมาแบบแรงเลยได้ยินเสียงไหม ตอนแรกนี้หมุนแบบเอื่อยๆเลย <coughs> นะเบอร์สอง แล้วก็เบอร์สาม ไหมเพราะไอ้ตัวนี้ตัวเดียวนี่แหละทำให้รอบมันช้าลง มันเหมือนมัน มันหมดอายุอ่ะ มันใช้มาหลายปีแล้วอ่ะ แล้วมันก็เหมือนเสื่อมลงเสื่อมลงอ่ะนะไอ้ตัว เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะ แต่คุณพ่อก็เรียกว่ามันเป็นเหมือนฐานก้อนหนึ่งแล้วกันมันเริ่มเสื่อมอ่ะทำให้รอบมันหมุนช้าลงประมาณนั้นอ่ะ ไอ้ตัวเนี้ยมันเริ่มเสื่อมมันทำให้ให้รอบมันหมุนช้าลง นะ เนี่ยพอปิดก็ปึ๊บเดี๋ยวดูตอนสตาร์ทใหม่เพราะตอนสตาร์ทใหม่ตอนแรกเห็นภาพไหมมันหมุนอืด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 หมุนช้ามากเลยนะแต่อันนี้หมุนเร็วมากเลยเดี๋ยวดูนะ นะพอเปิดปุ๊บหมุนเลยฟืดเลยแล้วรอบมาเลย นะอย่าพยายามใส่เกินนะสี่ร้อยเป็นสี่ร้อยห้าสิบก็พอนะไม่ต้องรอบไปถึงห้าหกร้อยนะ เพราะถ้ายิ่งเยอะยิ่งเยอะนี่เดี๋ยวมันจะ มันจะรอบเร็วแล้วมันทำให้มอเตอร์ตรงนี้มันร้อนพอร้อนมากๆเนี่ย เดี๋ยวมันจะไหม้มอเตอร์มันจะไหม้มอเตอร์ไหม้ก็ต้องไปเปลี่ยนทองแดงใหม่เท่ากับซื้อใหม่นะ เออถ้าเกิดอย่างเงี้ยถ้าเกิดมันไหม้อีกทีเอ่อถ้าเกิดมันมีปัญหาอีกทีน่าจะเป็นที่ฟิวส์ละ ใส่เท่าเดิมหรือใส่มากกว่าเดิมได้นิดหน่อยนะครับอย่าไปใส่เยอะกว่านี้นะโอเคสำหรับคลิปนี้นะ ถ้ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะและอย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้นะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราทางช่อง Design Family ช่วง DIY BY DAD นะครับวันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับมานำเสนอพอดีพัดลมเสียก็เลยรีบมาทำคลิปให้ดูเลยเผื่อเพื่อนๆเจอปัญหานี้ก็ได้รีบไปแก้ไขกันนะครับอย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะครับไฟไหม้นะครับเรื่องไฟฟ้าลัดวงจรนี่ก็เกิดจากพวกนี้นะครับไปละบ๊ายบายคลิปหน้าคุณพ่อทำอะไรอย่าลืมไปติดตามชมกันนะครับไปแล้ว